เรื่องต่อไปชื่อว่าทำความดีแล้วโดนนินทา มีโยมมากราบเรียนว่า หลวงปู่ครับ เวลาผมทำความดีแล้ว ทำไมทุกข์ไหนว่าทำบุญแล้วสุขล่ะครับผม หลวงปู่ถามว่า แล้วทำไมคุณถึงทุกข์ล่ะ โยมก็ตอบว่า เวลาผมทำบุญหรือทำความดีแล้ว ผมก็สบายใจดีอยู่หรอกครับ แต่เวลาโดนคนเขานินทาเรื่องที่ผมทำทีไร ก็อดทุกข์ไม่ได้ หลวงปู่ก็บอกว่า คุณมีใครบ้างไม่โดนนินทา ไม่มีครับผม คนทำดีหรือทำชั่วเขาถูกนินทาไหม ก็ ถูกเหมือนกันครับผม หลวงปู่ก็เลยบอกว่า เราจะทำดีหรือทำชั่ว ก็โดนนินทาทั้งนั้น ขนาดผมยังโดนเลย เขาไม่นินทาเรื่องดีก็นินทาเรื่องไม่ดี แสดงว่า เราล้วนโดนทั้งหมด ให้ทำใจเหมือนพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออก โคจรข้ามท้องฟ้าไปตกทางตะวันตกทุกวัน บางคนชอบ บางคนไม่ชอบ คนตากผ้าชอบ คนทำงานกลางแดดไม่ชอบ เวลาฝนตก คนทำนาชอบ คนตากผ้าไม่ชอบ พระอาทิตย์ก็ยังโคจรไปตรงตามหน้าที่ ไม่เห็นพระอาทิตย์หมดกำลังแล้วเลิกโคจรไป คุณทำความดีน่ะมันดีแล้ว เป็นเรื่องน่าอนุโมทนา แต่ให้คุณทำใจ ให้เหมือนพระอาทิตย์ ใครจะว่าหรือจะชม ก็ยังทำหน้าที่ของตนเสมอไม่หยุดหย่อน เข้าใจนะ สรุปใจความตอนนี้ก็คือ ให้คุณทำใจให้เหมือนพระอาทิตย์ ใครจะว่าหรือจะชม ก็ยังทำหน้าที่ของตนเสมอไม่หยุดหย่อน